ทุกคนนี่คือเม็ดแมงลักที่เราไปเก็บมานะคะ นำมาคั่วค่ะ คั่วให้มันเป็นออกดำๆไม่ไหม้หน่อยนะคะ เพราะว่าเปลือกมันหนา เดี๋ยวข้างในมันจะไม่สุกอะค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนสุกแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ มีเด็กดื้ออยู่ หนึ่ง สอง สาม
어찌자
สี่
어째
มีลิงซนอยู่สี่ตัว
아
นะเล่นกัน
바이바이 아
ลูกอะไรครับ กินลูกอะไร
น้อย
ฮะ
ได้สิเนี่ยน้อย
ปากกาเลยเหรอ
ตอนนี้ดอกบากันนี่เนี่ย
อันนี้เราจะแตกก่อน
ดู
นี่ง่ายเสร็จแล้วร้อนนะร้อนนะ ไปจับ ได้แล้วค่ะทุกคนอร่อยไหมคะ
จะได้ใครอ่ะงอจะชอบจะได้ใคร
อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไง เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
หวานไหม
รัดทุนเลย
หืม เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวแต่ไม่หวาน
เปรี้ยวแต่ไม่หวาน
เรามีขึ้นขึ้นอ่ะอะไรเฉย
ไม่รู้ภาษาไทยเรียกยังไงนะคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกฮอชาซา
ถ้าคุณเราจะพี่จะมาต่อต่อพี่ดาคุณ
ถ้าลูกสีดำมันก็จะหวานหน่อย แต่ถ้าเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวเกิน
เปรี้ยวเกิน
จะต่อนะต่อเรื่องตักก็คุณเราจะกดลง
เดี๋ยวจะลองแกะข้างในดูนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไง
เย่
เนี่ยวิธีกินก็ต้องทุบแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันแข็งมาก
ต่อก็จะก็จะ
เบาๆจ้าหนู
ก็จะจะนี่นี่เดี๋ยวตั้งแต่คุยเลยค่ะก็จะ
เอ้ยอบี
คนในร้านดูนะคะแล้วคนในซิม
เลย
เออมาละ
ไหนบีบมานี่หน่อย ขอดูข้างในหน่อย
ในเลยที่จะปรับ
เย้โลก
ขอจะต่อละละซอ
ดูข้างในนะคะว่ามันเป็นยังไง ในวิธี
ขอจะ
เย่อะล็อกเกอร์เย่
กินก็ต้องทุบแบบนี้ค่ะเปลือกมันหนา
ไอเบตาล็อกเกอร์ไหม
นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในเนี่ยมัน
โอ้น่า
มาเลย
จะเหลืองเหลืองเหมือน
ขอจะมาเลย
เกาลักที่เราเคยกินลูกใหญ่ๆนะคะ
ต่อกันต่อกันต่อ
ตัวโลกแกก็
อย่า
นี่ค่ะทุกคน
จะต้องหมดใจ
อันนี้ข้างในมันจะ
นี่เขาจะมาซื้อเลยอี
นี่ค่ะ
เขาจะจุดในซื้อเลยสักกุหลอเขาจะ
ขอดมก่อนกลิ่น
มาแต่รักกูเลยมา
เจ๊
อืมหอมมากเลยค่ะทุกคน
แต่
นี่ค่ะ
เขาจะจะมาซื้อ
มุมเบมันนี่ อ้าว ให้ให้ชิม
เขาจะ
ชิมแล้วบอกด้วยว่ามันเป็นยังไง
ในเรื่องเขาจะเอลอยซื้อ
โอ้โหแต่ละคนเอาอาวุธมาพร้อม
ตอนนี้อภิ มาเปลี่ยนจะต่อลอยซื้อจะ
มุมเบมันนี่ค่ะ
จะต่อลอยซื้อจะเขาเอลเนี่ย
โอ้ย อ่ะ ลองชิมดูซิว่าเป็นนั่งลงค่ะ
มันก็เตะ ต่อ
ร้อนไหมคะลูก
เอ้ย
เป็นไงคะหวานไหม
นอ
ต่อลอยซื้อจะเอซื้อ
ขอบคุณครับ
หวาน
หวานค่ะ
หวานค่ะ
เขาจะจะต่อ
แข็งไหมลูก
ไม่แข็ง
อ๋อ อร่อยเนาะ อืม อร่อย
อืม
อืม หวานค่ะทุกคน
ก็ปลาคุลาคุ
อร่อยหวาน
อร่อย
คุลาเนี่ย
ดูแต่ละคนดูซ้อมมือ นักทุบ นี่ค่ะ อืม ระวังด้วยนะ มุมเบมอันนั้นใช้ไม่ได้ เอาออก
บะบอเจ็บ
อาจจะ อาจจะเผื่อแต่ค่ะ ก็ทำกินได้นะคะ ดูค่ะ ดูวิธีกินกันค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
พี่จะว่าสักวันนี้จ้ะ
เด็กๆกำลัง ทุบ เกาลัดนะคะ ดูค่ะ
อ้าวแม่
อ่ะพี่จะว่าอีกไอ้เบี้ย
ได้แล้วค่ะ เมามันนะคะ ทุบแต่เมามัน
อ้าว ไอ้ มาเยอะ No, that's one. แบบเรื่องคือการเนี่ย I love it. ไอ้พี่มาเลยจ้า Bye.